สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> ผมได้เครื่องไมโครเวฟมาหนึ่งเครื่องครับ เขาให้มา เขาบอกมันพัง ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรครับ ยี่ห้อ แอล จี ก็เลยรื้อ ทำการรื้อออกดูครับ ให้รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ ทำความสะอาดสักนิดนึงครับ ฝุ่นเยอะมีแต่ ขี้ แมลงสาบ แล้วก็จิ้งจก ครับเขาตากฝนไว้ตั้งนานแล้วครับผม เดี๋ยวจะลอง อ วัดดูก่อนเลยครับจุดแรกก่อนเลยครับที่ว่าเปิดมาเสียบปลั๊กแล้วทำเครื่องทำงานแต่ไม่ร้อน เดี๋ยวเบื้องต้นเลยครับ ระดับแรกต้องเช็คก่อนเลยครับ แมกนีตอนแมกนีตอนอะไรเงี้ยครับ ว่ามัน ลงกาวไหม มันลงโครงไหมครับไฟลงโครงไหมมัน เช็คดูครับเช็คดูด้วยมิเตอร์ครับ ตอนนี้ออกก่อนครับ ถ้าไฟรั่วลงโครงนี่ แสดงว่าแมกนีตอนนี่เรียบร้อยครับผม เรียงแล้วครับ ลองวัดดูครับ จิ้มเข้าไปครับ ภาพนานง่ายครับนานง่าย ลงตัวถังลงโค้งด้วย นานไงครับเรียบร้อย เสียแล้วครับ แล้วทีนี้ผมก็ทำการถอดออก เดี๋ยวถอดออกมานี่เอามาวัดข้างนอกอีกทีหนึ่งด้วย นะเดี๋ยวขันน็อตก่อน ครับขันน็อตดูก่อนนะครับ หลักๆไมโครเวฟนะครับ มันส่วนมากก็ ถ้ามันเครื่องมันทำงาน ก็ก็จะมีไม่ร้อนใช่ไหมก็จะมีแมกเนตอนเนี่ยครับส่วนมากจะเสียบ่อย ของ แอล จี นะครับ อืม เอารื้อออกครับรื้อไป ระวังน็อตหายด้วยนะครับ เก็บน็อตไว้ด้วย แล้วก็จำด้วยว่าเอาออก สายไหนอยู่ตรงไหน ถ้ากลัวลืมก็ถ่ายรูปเอาไว้ครับ อืมออกยากเกินนะ ออกมาแล้วครับ นี่แมกเนตอนแมกเนตอนแมกเนตอน เดี๋ยววางไว้เดี๋ยวจะ วัดดูอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่ใจว่ามันเสียจริง ทำความสะอาดนิดนึงอีกเพราะว่ามันขี้ฝุ่นมันเยอะจริงครับ นี่ครับแมกเนตอนนะครับ แอล จี ครับ ของเดิมครับของ แอล จี ฮะ เอามาดูอีกทีหนึ่งครับ ขึ้นไม่ขึ้น ด้วยมิเตอร์เข็ม อ้าวไฟขึ้นสี เรียบร้อยแจ้งแล้วครับชัวร์ๆแล้วครับ จากนั้นทีนี้ผมมี ผมก็จะไปหา รู้สึกว่าจะมีของชาร์ปครับของมือสองของเก่าแกะมาจากเครื่องชาร์ป แต่ลองมาใส่ดูครับว่าใช้งานได้ไหม อ่าของชาร์ปครับเดี๋ยวดูดิว่ามันลงโครงเหมือนกับอ่าของเดิมมันไหมครับ เดี๋ยวเช็คดูก่อนครับ หาลงไหมครับ ดูครับลงไหมครับ อ้าวไม่ลงเห็นไหมนี่ครับของใช้ได้คือเป็นอย่างนี้ครับ อันนั้นอันนี้นี่อันนี้คือ แอล จี ครับของเดิมมันครับใช้ไม่ได้นั่นไฟขึ้นครับ ลงโครงครับ ไฟรั่วลงโครง อ่าแต่อันนี้ของชาร์ป ผมแกะไว้นานแล้วแหละ อ่าเผื่อไว้เป็นอะไร ครับทีนี้ก็ใส่เข้าไป อ่าต้องต้องอันนี้ถ้าเราจะทำการเปลี่ยนของอ่า ปกติของมัน แอล จี ทีนี้เราเปลี่ยนเป็นของชาร์ป ทีนี้ขั้วเนี่ยขั้วที่เราเสียบเนี่ยมันจะสับกันครับ ขั้วของเดิมมันเนี่ยจะคว่ำลงนะครับแต่อันนี้เราต้องหงายขึ้นนะ เพราะไม่เหมือนกันครับ มันจะมีตามันมีเอ่อเขียนภาษาอังกฤษไว้อยู่ครับดูมันจะมีสองข้างครับ ตรงข้างอ่าแจ็คเสียบแจ็คเสียบอ่าสายสีแดงสองสายเนี่ยนะ มันจะมี จุด บอกอยู่ว่า เอาหล่นอีกแล้วแหม มันจะหล่น มันจะไม่พัง เพราะใช้งานนะมันจะ พังเพราะหล่นเนี่ยครับหล่นหล่นแล้วหล่นอีกนะครับ อืม อืม ที่วางก่อน เออออกไปช็อต ลองไว้สักหน่อยครับเออหาอะไรลองก่อนครับ เดี๋ยวจะทดลองครับจะทดลองว่าโอเคไหม นะไหนจะทดลองดูว่าใช้งานได้ไหมครับ ใช้งานได้หรือเปล่าเอ่ย นี่ครับเนี่ยนะ เดี๋ยวน้ำใส่เข้าไป ทดลองนะครับ เปลี่ยนเป็นอ่าจากจากของเดิมเป็น แอล จี แล้วก็ไปเอาของชาร์ป มาใส่ว่าใช้งานได้ไหม นะครับ อ้าวเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่าเป็นไงครับ
อืม
โอเคครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่ามัน โอเคไหมครับ อืมเดี๋ยวทำงานสักครู่ครับ แหม พัดลมนี่มันอาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับ ค่อนข้างเสียงดังนิดนึง แกนของพัดลมมันอาจจะ สึกหรือหรือว่าเราต้องหยอดน้ำมันหน่อย อีกสักพักอีกสักหน่อยครับจะได้ชัวร์ว่ามันร้อนหรือเปล่า โอเคพอละ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดมาดูครับน้ำนะร้อนหรือเปล่าเอ่ย อืม เห็นควันไหมครับ อ่าครับไอขึ้นเลยนะครับเนี่ย โอเคครับถือว่าใช้งานได้ครับ ลองเอาของชาร์ปใส่เดี๋ยวทีนี้เราก็จะทำการ เอ่อประกอบ ตอนนี้ใช้งานได้แล้วครับเดี๋ยวเราทำการประกอบเรียบร้อยแล้วก็เก็บไว้ใช้งานเก็บไว้ใช้ต่อไป ขอบคุณครับสำหรับ ผู้ติดผู้รับชมคลิปครับผม เพื่อจะเป็นแนวทางครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ